บรรยากาศงานประเพณีบุญบั้งไฟล้านบ้านพุ่มแกครับผม พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันจับฉลากนะครับผม สอยดาวกาชาดนะครับ ของตำบลพุ่มแกนะครับ ดูครับของรางวัลครับผม งานระดับตำบลครับ สินค้าปานเหมือนงานกาชาดเลยนะครับผมนี่ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาเบิ่งน้ำกันครับ นี่ครับ ว่าครับผม ของรางวัลนะครับผมสุดยอดมากๆครับ จักรยานสี่สิบคันครับพี่น้องครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเพิ่งเข้ามารับชมครับ อยากมาเชิญชวนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับ มาร่วมทำบุญ จับสลากสอยดาวกันนะครับผม ที่งานบุญบั้งไฟล้านบ้านพุ่มแกนะครับ ไม่ได้ครับ ของรางวัลนะครับ เป็นแต่สะออนไลน์ครับผมครับผมนี่ครับสวัสดีครับผมนี่ครับผมจักรยานสี่สิบคันนะครับ เยอะมากๆครับพี่น้องครับเริ่มพรุ่งนี้นะครับมื้ออื่นนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับผม เวลา เก้าโมงครับ ก็เชิญชวนนะครับผมอยู่ใกล้ อยู่ใกล้ละแวกใกล้เคียงนะครับ มาร่วมทำบุญได้นะครับผมกับการจับฉลากสอยดาวนะครับ เหมือนกับมีแห่พระอุปคุตครับตอนเช้าครับ แล้วก็เริ่มจับฉลากวันที่ ยี่สิบเก้ากับตอน เก้าโมงครับผมพี่น้องครับ ดูครับจักรยานครับผมมาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับ ที่วัดจอมแจ้งบ้านพุ่มแกครับ บุญบั้งไฟล้านครับหนึ่งเดียวในนครพนมนะครับผมครับมีการจุดบั้งไฟล้านด้วยนะครับ วันที่หนึ่งนะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ พี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าบอกบุญนะครับผม บอกบุญครับ พี่น้องครับเมื่อนี้ครับ จักรยานสี่สิบคันครับใหม่ๆครับผม แล้วข้างในก็จะมีอีกนะครับ ตู้เย็นนะครับผมพี่น้องครับมาชมกันครับครับผมภาพเสียงชัดเจนดีไหมครับ พิมพ์เข้ามาทักทายได้นะครับนี่ครับผมอ่าตู้เย็นนะครับ นี่ก็เบอร์หนึ่งเลยนะครับ ของนายชูกันนะครับผมสสนครพนมเขตหนึ่งนะครับ ร่วมบริจาคทำบุญด้วยนะครับ อ๋ออันนี้ก็ตู้เย็นนะครับผมสิบสามกิโลครับนี่ครับ ของท่านศึกษา ลักษณะพิมพ์นะครับ พร้อมพี่น้องชาวจังหวัดตรังนะครับผมอนุโมทนาบุญสาธุทุกท่านด้วยนะครับที่ ร่วม ทำบุญนะครับในครั้งนี้นะครับกับการสอยดาวนะครับการกุศลนะครับ เงินทุกบาททุกตังก็เข้าวัดนะครับผมบำรุง ของศาลาการประเรียนนะครับ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ครับตู้เย็นโอ้โห มาเลยครับพี่น้อง ฟ้าตู้เย็นไหม ของฮิตาชินะครับ โอ้ บัตรการกุศลนะครับสามสิบห้าบาทนะครับสามสามใบร้อยครับผม สามใบร้อยครับพี่น้องนี่ นะครับ วันนี้ก็จะมีลำวงคำเอื้อนนะครับคณะสาวน้อยมนลดาครับพี่น้อง ช่วงบ่ายโมงครับ บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละครับเป็นต้นไปครับกับบรรยากาศ ลำวงย้อนยุคการกุศลอีกแล้วครับ ก็ฝากรับชมด้วยนะครับบางทีก็จะถ่ายทอดสดให้รับชมกันนะครับ เป็นเทศกาลบุญบั้งไฟแล้วครับตอนนี้นะครับ เทศกาลบุญบั้งไฟมวลๆครับผม กับประเพณีอีสานบ้านเฮาครับ นะครับผมตู้เย็นครับ ตู้เย็นเครื่องซักผ้าโอ้โหครับ มาร่วมจับสลากน้ำกันครับมีครับ มักฟักก็มีครับผมนี่ครับ ครับผมแนวกินแนวอยากครับมีมีหลายครับ มีเปก็มีหลายครับผมเป นี่ครับ หม้อหุงข้าวครับผม ใครอยู่ใกล้ก็เรียนเชิญนะครับ อยู่จังหวัดนครพนมครับบ้านพุ่มแกตำบลพุ่มแกครับอำเภอนาแกครับผม อยู่ใกล้เรือนเคียงก็มาร่วม กิจกรรมได้นะครับซอยดาวด้วยนะครับ นี่ครับ
ตู้เย็นเพิ่นก็เป็นสนิมสจินนะแล้วการแบบนั้นอะไรกันไอ้พวกนี้ผัดอันนี้ผัดมันใหญ่แห้งโหดนะนะ
นี่ครับ อันนี้ก็ ผมนะครับร่วมบริจาคนะครับผมนี่ครับ
ของผู้หลายนะเขาจะได้ง่ายๆนะ
ครับร่วมทำบุญด้วยนะครับกับวัดนะครับผม อนุโมทนาบุญด้วยนะครับทุกท่านครับ
รับที่ใส่ ทำมอเตอร์ไซค์หรือทำรถยนต์
นี่ครับผม หมอนมุ้งสาดนะครับ เสื้อผ้าครับผมโอ้หลายอย่างครับ หลายอย่างครับ นะครับผม เสื้อครับ เสื้อผ้าหมอนมุ้งมีครบทุกอย่างครับผมพี่น้อง นะครับ ครับ นะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ นี่ครับ ไม้ตียุงครับผม มีหลายครับมีหลาย หลอดฟงหลอดไฟครับมีครบหมดเลยนะครับ นะครับ ของ ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผม ทำบุญน้ำกันนะครับนะครับทำบุญ
เอาจกเป็นพัน
กับฉลาก
จนว่าจนเราปากกาจนเราปากกาป้าของเงินแน่สิจับมันมาจับรถ ได้รถ
เกิบขอยาเกิบก่อนนะครับ วันนี้ก็จะมีการแห่พระอุปคุตครับพี่น้องครับ <laughs> สวัสดีครับ นี่ครับผม ครับงานระดับตำบลนะครับผมพี่น้องครับแต่ว่า นี่ครับการจับฉลากครับผมรถ หลายขนาดครับพี่น้อง ครับผม ว้าครับ อันนี้ก็ให้ดูบริเวณวัดนะครับ บริเวณวัดนะครับผม สอยดาวการกุศลนะครับ กลุ่มแม่บ้านมันก็เอ็ดเอ็ดสลากอยู่ครับขายบัตรนะครับ แนวเตียงครับผมพี่น้อง นะครับ เอาเตียงนั่งใหญ่ๆเลยครับผม
เขาฮ้องอย่างก่อนนี่นะ แค่
แคบครับหรือว่า
แค่หรือเตียงบ้านเท่าเตียงแล้วเนาะ
เตียง บ้านเฮาเตียงครับบ้านเฮา ครับมันเอ็ดไม่ไหม้เลยครับผมเอ็ดเอ็ดแบบงามๆก็รอครับพี่น้อง ครับแข็งแรงครับผมเคยได้อยู่ครับผมปี หกหกครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมเคยจับฉลากได้ทีหนึ่งครับผม ครับปีนี้ก็ ลุ้นจับรางวัลกันนะครับกับกิจกรรมสอยดาวครับการกุศลครับพี่น้อง มีโอกาสก็มาเที่ยวมาชมนะครับ มีหมอลำด้วยนะครับ คณะ คำผุนร่วมมิตรนะครับ วันที่สามสิบครับ เนี่ยเบิ่งเบิ่งบรรยากาศครับ ภายในภายนอกวัดครับผม ครับผม กับบรรยากาศครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับผมถ่ายทอดสดให้เบิ่งครับ ถือว่าบอกบุญนะครับผม กับบุญบั้งไฟล้านบ้านพุ่มแกครับพี่น้องครับ โอ้ครับมี เด้งดึงเด้งดึงครับเนี่ยครับ ครับ ครับบรรยากาศ อ่า บรรยากาศครับเด็กๆชอบมากครับผมบรรยากาศวันนี้นะครับ อ๋อไม่ได้ครับผม เดี๋ยวของรางวัลนะครับตุ๊กตาครับชิงโชคครับ ว่าครับผม ผู้สาวครับเป็นตะแพงครับไม่ครับ สวัสดีครับ นี่ <laughs> ครับผม แม่ค้าครับ แม่ค้าเป็นตะแพงขนาด
คนบรรลุตุ๊กตาค่ะ
ครับผมทั้งสองเลยครับนะครับผมแม่ค้าครับ
เออได้จะตอบมาอยู่
<laughs> นะครับผม อันนี้มาตั้งสองมือเลยป่ะครับหรือว่าฮอดฮอดมือ
ฮอดมือเลิก
มือมือสามสิบ
แล้วมือใดก็มือนั้นแหละ
โอ้
งานเสร็จวันไหนวันที่หนึ่งไม่ใช่
ครับวันที่วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งก็อยู่ห้างห้างบังไฟ อยู่ห้างบังไฟวันที่หนึ่ง ครับยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าสามสิบก็ยังอยู่นี่อยู่เพราะว่าวันที่สามสิบหมอลำเนาะ
หาดบั้งไฟอยู่
วันที่วันที่หนึ่งก็ไปพุ่นนะครับตั้งพุ่นก็ได้
ไกลปะคะ
บ่ไกลครับประมาณ บางกิโลหนึ่งนี่แหละครับ
ไกล
ครับอยู่นี่ ครับผม นะครับ งานวัดครับผมนี่ครับยิง ยิงปืนครับผมยิงปืนตุ๊กตากับป้าด ครับตุ๊กตากันใหญ่ๆครับผม อ่าถือว่าเป็นงานวัดเลยนะครับผมสนุกสนานครับ อ่าครับผมบรรยากาศนะครับ ตัวละสามสิบบาทสองตัวห้าสิบครับผมพี่น้อง ครับระบายสีครับ ครับกับบรรยากาศวัดนะครับวัดจอมแจ้งบ้านพุ่มแก่ครับพี่น้อง งานบุญบั้งไฟครับผม บุญบั้งไฟบ้านพุ่มแกครับ ก็เชิญชวนนะครับ พี่น้องครับไปอยู่ใกล้เรือนเคียงก็คือมาเที่ยวมาชมได้นะครับ วันที่หนึ่งจุดบั้งไฟทั้งวันครับผม จะมีไฮไลท์ก็บั้งไฟล้านนะครับ หนึ่งบั้งครับบั้งไฟล้าน แล้วก็บั้งไฟแสนนะครับ จุดตลอดทั้งวันเลยนะครับผม ถือว่าร่มเย็นสวยงามครับ วัดจอมแจ้งบ้านพุ่มแกครับผม อันนี้ก็บริเวณวัดนะครับ นี่ครับผมสวยงามครับ พายุฝนก็มาช่วงหนึ่งครับผม แต่ตอนนี้เศร้าแล้วครับ พายุฝนนะครับ ก็วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบหมอลำก็คือใหญ่ฝนตกนะครับผม ให้อากาศดีๆ วันที่หนึ่งค่อยตกก็ได้ครับ เพราะว่าจุดบั้งไฟครับ ครับผม ขอพยานแทนนะครับ นะครับผม เป็นประดับประดาสวยงามอลีครับ ครับชาวบ้านกับ พระอาจารย์นะครับผมเพิ่นเห็น ทำจัดนะครับ ประดับประดา นี่ก็จะเป็นพิธีแห่พระอุปคุตครับ ก็จะอัญเชิญครับ มามาตั้ง อ่าตั้งไว้อยู่ตรงนี้ครับผมนี่ครับ ครับมื่นก็มีอัญเชิญครับ ประมาณตีห้าครับหกโมงครับผม ครับผมกับบรรยากาศนะครับ ครับผมเพิ่นเตรียมครับเตรียม รถหงรถแห่ครับผม ครับครับเอาเลยครับ ครับผม นี่ครับผมประดับประดารถนะครับรถแห่นะครับ รถแห่ เป็นงานชุมชนงานตำบลนะครับของชาวบ้านบ้านพุ่มแกครับผม พี่น้องเฮานะครับ อยากกับบรรยากาศนะครับผม
มันเขื่อนฝั่งเดียว
ครับมาเลยครับผม
ฝั่งนี้นะบ่บ่เขื่อนเลย
ครับผม
แหมมันมันไม่ได้ล็อก
บรรยากาศนะครับรถแห่ครับ นะครับ <laughs> ครับผมมาเลยครับ <laughs> นะครับผม เหมือนก็จะมี หมอลำครับอ่าลำวงคณะสาวน้อย มลดาครับ นะครับผมกับบรรยากาศนะครับ
อาหารมาแล้วนะคะ
นะครับผมป้าอาจารย์ครับ <laughs> ครับผม พระอาจารย์ ไปในวัดก็สวยงามครับ นี่ครับ หมื่นก็จีหลายแล้วครับมาจับสลากกันหลายๆนะครับหมื่นครับผม
อ๋ออ๋อรอบเดียวก็พอเนาะ
ตำบลบ้านพุ่มแกนะครับอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ ใครอยู่ใกล้เรือนเคียงก็มานะครับผมร่วมกิจกรรมได้นะครับ การกุศลนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตไลฟ์ลงเพียงเท่านี้นะครับกับถ่ายบรรยากาศมาให้ชมกับพี่น้องครับ ครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ติดตามรับชมครับบ่าวบ๊อบบี้ Channel ครับผมก็กับเพจชานนท์แซกซูรี่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ชมกันอีกนะครับผมขอบคุณมากครับ